กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ ณ ตอนนี้ผมเข้า โอ ยู อาร์ Clan ได้แล้วล่ะครับ ผมก็ได้แต่เพียงหวังไว้ว่าจะพยายามปรับตัวกับ clan นี้ให้ได้เร็วที่สุดเซกิคายาริอายุ สิบหก ปี แต่ว่าคนใน clan แต่ละคนหน้าตาช่างดูไม่เป็นมิตรเสียเลย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ดินสอตก
อืม
อ่ะขอบคุณครับที่เก็บไว้ให้ แม่ คนใน clan นี้ช่างมีน้ำใจจริงๆเออ
แดกแม่ง
เฮ้ย
แดกแม่ง
มัน มันแดกดินสอกูไปแล้ว ไม่น่าเชื่อ คนใน clan แดกดินสอได้ ไม่น่าเชื่อ ถ้าอย่างนั้น ตรงนี้หน่อยเป็นไง
อืม มึงเล่นเทมาอย่างนี้ ตั้งใจจะท้ากูสินะ จัดไป แดกแม่ง
มันแดกเข้าไปจริงๆด้วย น่าอัศจรรย์พันลึกยิ่งนัก คนในแคลนนี้ ไม่ไม่ธรรมดาซะแล้วเออแต่เดี๋ยวนะ การแดกดินสอได้นี่ มันทำกันได้ทุกคนหรือเปล่าวะ พิเศษวันนี้ฉันก็เด็กเกรียนนะ ประกวดโต้คารมฮึฉันนี่แหละที่ถูกเรียกว่าเด็กเกรียนมาตั้งแต่สมัยมอต้น โดยเฉพาะเรื่องการฟาร์มหญิงนี่มันเป็นสองรองใคร ฉายาของฉันคือสมชายทลายดงปีสอง
อือหือแค่ฟังชื่อก็หนาวขี้แล้ว
ฮึ
ฉันเองก็เป็นเด็กเกรียนเหมือนกันนะ เวลาเกรียนแตกขึ้นมาเมื่อไรแล้วก็ รับรองว่าหยุดไม่อยู่เชียวละ ผู้คนต่างเรียกฉันว่าดุกดุยตุยตูดเกปีสาม
อะไรนะนี่มึงตุ๋ยตูดแกงั้นเหรอ
ฮะฉันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กเกรียนเหมือนกันนะจะบอกให้
ฮะว่าไงนะ
ก็เพราะว่าฉันพูดจาไม่รู้เรื่อง ผู้คนต่างเลยคิดว่าฉันเมายังไงล่ะ เพราะงั้นฉันจึงได้ฉายาว่าโหดสัตว์มาร์คสี่ปีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วมันโหดสัตว์ตรงไหนวะ
ฮะ มีแต่คนเมาเท่านั้นแหละที่ไม่เข้าใจถึงฉายาฉัน ไอ้ห่าฟังแล้วกูงงว่ะ สงสัยแม่งเมาจริงๆ <laughs> พวกนายนี่มันอ่อนหัดซะจริงๆ
ฮะ
ฉันเนี่ยแหละถูกเรียกเรียกได้ว่าจะเป็นเด็กเกรียนที่สุดในแคลนแล้วถึงพูดไปพวกนายก็ไม่เชื่อหรอกพวกนายเกรียนสู้ฉันไม่ได้หรอก
โอ้แล้วนายได้ฉายาว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ ฉายางั้นเหรอ ฉายาของฉันก็คือเออ อะไอ้ handsome
ฮะ อะไรซ้ำๆนะ
ไอ้ห่าฟังไม่ชัดฟังแล้วงงชิบหาย เอ๊ะเดี๋ยวดิคนคนจะเกรียนไม่เกี่ยวกับฉายาซะหน่อย
ฮะเข้าใจผิดแล้วล่ะทำไมมีฉายาเท่ๆอย่างสมชายทลายดง
หรือดุกดุยตุยตูดเกปีสามมันก็ไร้ความหมาย ถ้าแค่ฉายามันยังไม่เด่นชัดพอแล้วก็ไม่มีใครเขายอมรับว่าเป็นเด็กเกรียนหรอก
โทษทีนะไว้คราวหน้ามาอวดใหม่แล้วกัน
นะเข้าหน้าเหมือนเมื่อไหร่กันวะ